ทำการชักร่องเตรียมที่จะปลูกต่อแล้วครับ เพื่องานที่ต่อเนื่องครับ ก็ต้องไปอย่างมีวินัยครับ นี่เราไว้ร่องเมตรห้าสิบครับ เพื่อสะดวกกับเครื่องมือที่มีอยู่ครับ ก็ทุกแปลงจะไว้เมตรห้าสิบหมดครับก็ผมทางทีมงานของ วีระอ้อยสวยเราสะดวกระยะนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทาง เอฟ ซี จากประเทศบราซิลนะครับ ก็ มิสเตอร์ลูคัสโอลิเวล่านะครับก็เป็น เอฟ ซี จากประเทศบราซิลนะครับจากรัฐเซาเปาโลครับ ก็ได้สอบถามเกี่ยวกับแนวทางการทำอ้อยและการใช้เครื่องมือต่างๆของทางทีมงานวีระอ้อยสวยมานะครับ ก็ ขอขอบคุณครับแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ระหว่างประเทศไทยและประเทศบราซิลครับเกี่ยวกับการทำอ้อยครับ ก็แซวกันขำๆครับ ว่ามิสเตอร์ลูคัสครับ เคยอยู่ที่ซานดิเอโกเบอร์นาบิวมาก่อนหรือเปล่าครับก่อนมาทำไร่อ้อยครับ เพราะชื่อนี่เหมือนนักเตะของเรอัลมาดริดมากเลยครับ ก็แซวกันไปครับขำๆครับ เดี๋ยวสำหรับการทำอ้อยนะครับ เราก็ต้อง พัฒนาอยู่ตลอดครับ ก็วันนี้ทำการชักร่องเรียบร้อยเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ก็จะทำการสูบน้ำไล่ร่องตาม step เดิมครับ ก็จะได้ปลูกก็ในช่วงประมาณหลังปีใหม่ไปแล้วครับเจอกันปีหน้าครับสำหรับแปลงนี้ครับ โอเคครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทีมงานวีระอ้อยสวยด้วยนะคะ
ทำการฉีดยาเก็บหญ้าครับ นี่เป็นอ้อยที่เพิ่งปลูกไปครับ แปลงนี้เราปลูกได้สิบวันแล้วครับ อ้อยก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ มีเริ่มมีหญ้าขึ้นมาแล้วครับเป็นหญ้าแห้วหมูครับ ส่วนมากจะเป็นหญ้าแห้วหมูครับเท่าที่ตรวจดูในแปลงนี้ครับ ก็พื้นที่ตรงนี้สิบไร่ครับ ที่เราเคยปลูกไปครับ นี่ก็ หน่วยปราบปรามของเราครับเตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวลงประจำการสำหรับเช้าวันนี้ครับลุยฉีดยาครับ นี่ครับ นี่เป็นยาที่เราจะทำการฉีดในวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โดยวันนี้เราจะใช้เป็นตัวคุมแห้งครับ จะใช้ตัว เพนดิเมทาลินครับ ก็เพนดิเมทาลินก็เป็นยาคุมแห้งครับ เป็นยาคุมแต่ไม่สามารถฉีดทับอ้อยได้นะครับ ต้องฉีดก่อนอ้อยเกิดครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็อะมิทีนครับ อะมิทีนก็ฉีดได้เลยครับตอนนี้อ้อยยังไม่เกิดครับ บวกกับ สอง สี่ ดี ครับ และใส่กลูโฟซิเนตลงไปเป็นยาสัมผัสครับ กลูโฟซิเนตใส่ไปนิดเดียวครับใส่แค่ครึ่งเดียวครับ พันลิตรนี่เราใส่แค่ สองจุดห้า เท่านั้นครับ รวมถึงผสมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เหตุที่ต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเพราะว่าบริเวณนี้ติดกับไร่ข้าวโพดครับ นี่ครับคือภาพรวมของยาที่เราใช้ในวันนี้ครับ โอเค อย่าลงร่องนะ ดูหัวฉีดดีๆใช้ได้ไหม อ่าโอเค เนี่ยครับ ก็อ้อยอายุประมาณสิบวันครับ เป็นช่วงที่เหมาะกับการฉีด อ้อยยันนั้นยังไม่ขึ้นครับ แต่ว่าหญ้านั้นขึ้นก่อนครับ เนี่ยครับฉีดเก็บทีเดียวเลยครับ ได้ทั้งคุม ได้ทั้งฆ่าหญ้าไปในตัวครับทีเดียวเลยครับ โอเคครับสำหรับเช้าวันนี้ครับ